กับช่างนึกพาไปซื้อนะครับ มื้อนี้มาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่โคราชบ้านเฮานี่แหละครับ มาเบิ่ง NPR หนึ่งร้อยสิบห้าแรงนะครับ NPR หนึ่งร้อยสิบห้าแรงครับ เป็นว่า เอฟหน้าเอฟหลังนะครับเอฟหน้าหลัง พวงมาลัย power แล้วก็ มี slow กลางพร้อมนะครับ แต่ว่ารถมันต้องเดี๋ยวไปเก็บงานอีกหลายอยู่นะครับ ถึงมาหอด เดี๋ยวกลับรถกันแป๊บหนึ่ง เออเก็บสีมันขั้นเติน ไปมาลงไปเบิ่งกัน <coughs> มาลงไปชมกัน
นี่ครับ นี่ละเป็นไปได้คือบ่ โอ้ยรถกับบ้านเนาะบ้านทวดบ้านเหลียรถเหลียของผู้ข่อยขนออก พ่อมันผู้ให้หลายกองเขายังไง ได้แค่มีเหรอจะไปปูแต่ว่าสิขายกับไปปูเอาเก็บเอา อันนี้ก็พอได้แน่อยู่ตามสภาพนี้อันนี้ผมบ่ได้เห็นอย่างมันได้ผมเป็นตอมผม คล้ายๆ
โอ้ผมมาพี่ว่าหนาจะเอาสีมาพ่น
โอ้มันกับผู้ให้มันยังแดงสิเนาะมึงยี่ไหม
แม่นครับ
มันไปมันไปห้อยกันเข้าไปยังสินะ มันก็เลยเป็นเนียนเนี่ยจังเสียไหมมึงสีไหมนี่ไหมอันนี้เป็นสนิมเล่นเนี่ย สนิมแบบแบบนี้ได้แดงๆสินะ
ครับ
แต่อันนี้จะเป็นสีมันอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นแสดงเรียมๆเนี่ยแบบแบบแบบ
ที่ที่ซื้อดำด้านมาพ่นดีกว่า
โอ้ยจับแบบนี้
ซื้อซื้อแต่ดำด้านมาเรานี่มาพ่นถึงกับหม่องที่มันแดงเราเราที่นี่เขาเอาน้ำมันเครื่องเก่าไหมครับ
เนี่ย
เอาน้ำมันเครื่องเก่ามามาพ่นแบบนี้
โอ้ยจับ
ที่ใส่ขึ้นเลย ที่มาพ่นแบบนี้มันเสียรถดิเนี่ย
โอ้เลยจะไปไปข้างล่างเจ้าเบื้องข้างล่างมีของไม่ได้คนเนี่ยข้างล่างเจ้าเบื้องคอยก่อนสีข้างล่างมันนะนี่นะนี่นะนี่นะสีเก้าเป็นสีเลยเนี่ย
ครับ
นี่เนี่ยยังเห็นยังเห็น เนี่ย
โอ้ที่มันไปหลายตัว
ครับแล้วก็บวมมันอ้าเนี่ยถึงครับ อันนี้เนี่ยไหม้แต่ผมตอกออกไหม้มันคำอยู่เนี่ยผมก็เล่นเป็นสนิมที่นี่เนี่ย ที่แกเป็นไหม้อยู่นี่เลยผมตีออก แต่พอตีออกมันจะไปยังไงก็ตีมาเป็นไหม้ไหม้คำอยู่นี่ขันเสลดนะ
ครับ โอ้หนักดีนะที่ แต่ว่าฟังก์ชันมันครบเนาะ ได้เอฟได้
เออไปแกะออกเอาพิวไปแกะตัวนึงออกสีขาย
มันมันน้ำแนวมูนี่ดีเลย
มาก็ไหนมาออปชั่นมันเสีย
มัก งานมาออปชั่นมันน่ะ
มุดอ้ายังข้างหลังข้างหน้าพี่ตรงนั้นป้าหลังเนี่ยเนี่ยก็เป็นเกียร์ เอ๊ะจังไหนบอกมันมีสี่มันยัง ตัวแดงตัวแดงข่อยมาจากข้างนอกหมาข่อยเขา ตัวแดงไม่เอาไม่เอา ตัวแดงตัวแดงไม่เอา รถเรียนไม่เรียนใหม่เพิ่นบ่อยู่แล้ว ตอนก่อน คือได้หัวตายไปดูแล้วมันเป็นยางเนี่ยยาทั้งนั้น ทั้งสามทั้งสามไม่ใส่แล้วมันจริง ผมกินน้ำออกจริง
มาเทียบมาโซโล่มาเข้าเวอร์มาเดี๋ยวผมหนีเลย มองน้ำไม้เลย
ลองไล่เบิ้งมันคือเจ้าเบิ้งกันมูมูอย่างเจ้าเจ้าเบิ้งเนี่ยมูเนี่ยเจ้าเบิ้งอย่างตัวใส่อย่างเดียวเนี่ย เนี่ย
ตัวนี้ยางเลย
แต่ว่าเหตุการณ์เจ้าต้องจะเตรียมหมดแล้วครับ
ยางหัวเพียงเลย
เออนั่นแหละครับผมขอไปได้ผมขอกันแบ่งกันไปไปนะครับผมก็ได้ แต่เราพอไปได้นะ ผมว่าได้ขันนี่ใส่มือหลังขันแสลกใส่ ข้างหลังเจ้า นี่นั่นแหละมองทีเดียวเบิ้งมองอื่นมันบ่ปันไดหรอกวะ รถอยู่กลางเขาว่างน้ำเขียว
อืม
นี่เพียงเขาว่ามันติดขาดหรือว่าตัวนี้ผมว่ามันสูงสูงเนี่ยอะไรเนี่ย
รถอยู่กลางเขาวังน้ำเขียว
เออ เนี่ยเขาเลยเนี่ย
โอ้ยบ่แม่นคันเล่าโทรบอกให้ผมไปเบิ่งนั่นบ่นี่แหม
ครับ
เล่าว่าเดี๋ยวเอาไปไปเปลี่ยนนั่นห้าเมตรนี่ผมแหม
บ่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 ชาวบ้านนะกูยิงผัวเราตายแล้ว
โอ้แต่เดี๋ยว
ถ้าเกียร์ไว้อยู่เนี่ยมันปล่อยออกอะไรเลยตัวนี้เลยแล้วมันโดนรอบ ทีนี้มาตัดถึงมดสายไฟอ่ะ คือไฟเอาขอบถึงหมดเลย
มันได้มันได้ครบหมดดิ
นี่
พวงมาลัยพ่อเว้ย
เจ้าสิมา เจ้าสิมาข่อยว่าหัว ยอดอีกสองเนี่ยนะข่อยเอาไว้สอง
ครับ
กูดังยังอันเอาใจแล้วดังแล้ว
มันใครดีมันได้มันได้ power เนาะ
ครับ
ได้ power ได้เบรกลม
เออได้สโลอินเตอร์
ได้ slow ได้เอฟหลัง
เอฟ แนบ มันเรียกอะไรล่ะมูนี่กับบ่บันไดมูนี่องค์ประกอบมัน
ว่าหมู่นี้มันหนักโพด
ครับ หัวนี่เขาไหลใส่เด้เราว่าหัวหัวทั้งหนานเนี่ยเราอยู่ด้วยเนี่ย
อืม ครับ
นั่นแหละครับ เบิ้งเวียนพอแบ่งแบ่งกันไปแต่อันนี้น้ำผมมาทายออกทายยังออกเบิดแล้วมุนเนี่ยอันนี้บ่ได้เติมบุญเนี่ยเติมนี่ซื้อๆ
ครับ
สีแดงน้ำมันเนี่ยเอามาใส่โตโยต้ามันเหลือก็ได้เทใส่
อืม
น้ำยาของโตโยต้า อัน มือนั้นเอามาไม่ไม่มาเสียบนี่เขาเสียบประตูแอดแอดแอดเขาก็พูดสายไฟออกมัดบัดเนี่ย
อืม
เอาสายไฟออกบัดนี้ เข้าดังเลยบัดนี้มีการเลยบัดนี้ วิทย์วิทย์พอติด ต้องเป็นไร
รถหนาเราซื้อไม่มาใส่ย่างดีเต้น
ผมต้องการผู้ให้พวกคือ เนี่ยแต่เพื่อนอันเก่ามันเล่นเล่นรถอย่างเงี้ย
โอ้ยรถฟังก์ชันครบเลย
เนี่ยอันเก่ามันน่ะ มันผู้ให้พูดผมเห็นแล้วมันบ่เป็นแต่ซื้อ เอา กันได้กันไปเดี๋ยวว่าจังได๋เนี่ยเพิ่งเอาเป็นรถหนามันนี่ ไปสิกินฮอดเจ้าอยู่บ่
เอาคือบ่ติดพี่
ก็ติดกับมันไอ้ผมตอนนี้ผมต่อไอ้นี่ไปสายไปที่ผมชิมเอาบ้างไป
โอ้ ที่ที่ ร่างแล้ว ที่ตัวใดเอาบ่
ที่ถูกใดแล้วนอนเนี้ยสายไฟไล่ก็เป็นเนาะ เอ้าสวิตเห็นงานที่มันเอามันก็เห็นงานไปเนี่ยห้างเดียวมันก็บ่เห็นห้างเดียวมันก็เห็นเป็นยังไง
เมากับตัวมอเตอร์มันดี เวลาดับมันดับได้อยู่เพราะว่ามันพ่วงไปมอเตอร์มันดี
อ๋อ ยังติดบ่ติดติดบ่เนี่ย
บ่ครับ มันพ่วง
เอาเอาต้องให้เขามาไล่สายก่อนผมว่าไล่ไฟได้ยังไหมพอสิเจ
แม่น ตัดคักกว่านั้นเลยดีเลยนี่
ว้ายเบิ่งเปียงเดี๋ยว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 จะมาไปตามมาถูกเอาเอานี่ออกออก
พวกน่ะอันที่กองอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งอันนี้ไปเอาออกเลยมันจะเอาไปว่ามันจะเอาไปเนี่ย แม่นเบิดเฮีย
มันสิไปเดินไม่เหมือนต้นน่ะ
เดินไม่โดนปูให้แต่พวกมันเนี่ยมันเอาหอกเอาในตู้มันเนี่ยเบิ่ง
ฮะ
มันแอนนี้เด้
ตู้แอร์มีหมด
เออแล้วก็ปาดออกเอาออกไหม ไปคนบ่มักกูอยู่ว่าอย่างเนาะ เนี่ยแต่ก่อนมันจะอยู่นี่เต็มเลยที่แจ็คอีหยังก็อีหยังเลย
อืม
เนี่ยผมเอาเหรียญตัวนี้ผมว่าเขามาไล่แค่นี้กับพอเนี่ยไล่สายมันเนี่ย
อืม
แต่มันจังเสียมันยังไปงามเนี่ยผมว่าเนี่ย
ครับ
เป็นไปหัวไปหยังแบบนี้ ไล่สวิตไล่ไล่สตาร์ทอะไรอย่างไหมมันสตาร์ทถึงเบิดไปดูคุยนี่ช็อปตรงช็อปเบรก มันมีมาเหมือนสิสายไฟช็อปเบรกอ่ะ
ก็เอา
ผมดึงออกดึงออกมันมันดูให้
อ่า
มันดูให้หลาย แต่มันสายใดมันสายใดมันเนี่ยมันช็อต
เดี๋ยวจะไม่ว่ากันจะไม่ว่ากันอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของมันกัน